เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตือนสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน เวลาขับรถในช่วงนี้นะคะ ไม่แล้วนะคะที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คุยไปด้วยขับไปด้วย เพราะถ้าท่านทำแบบนี้ท่านอาจจะเสียค่าปรับได้เลยล่ะค่ะ ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ก็ได้กล่าวถึงการออกประกาศหลักเกณฑ์ และวิธีการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ขับรถนะคะ พุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดิมมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับขี่ยานพาหนะในพรบจราจรทางบกฉบับที่ 8 พุทธศักราช 2551 แต่ด้วยสภาพสังคมและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป จึงต้องมีการปรับข้อกำหนดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน โดยข้อกำหนดในประกาศหลักเกณฑ์ และวิธีการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ที่ขับขี่ รถนะคะ พุทธศักราช 2565 อนุญาตให้ผู้ขับขี่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ แต่ต้องใช้ผ่านระบบบลูทูธหรือว่าหูฟังนะคะ หรือเปิดสปีกเกอร์โฟนก็ได้ โดยไม่ต้องถือหรือหยิบจับโทรศัพท์มือถือขึ้นมานั่นเองค่ะ
และสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ จะต้องมีอุปกรณ์เสริมที่ยึดโทรศัพท์ไว้กับหน้ารถของตัวเอง แล้วก็ต้องไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องจับโทรศัพท์เพื่อใช้งานให้หยุดรถนะคะ ในที่ที่ปลอดภัยก่อนที่จะใช้โทรศัพท์ค่ะ และสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะ หรือว่าทำผิดกฎจราจร จะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 4,000 บาท ทางนี้นะคะ ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ ไม่มีเจตนาที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ขับขี่ค่ะ แต่ว่าเป็นการกำหนดแนวทางการขับขี่ เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้ร่วมกันทุกคนนั่นเอง
ใช่นะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเอง บ่อยครั้งนะคะ
ค่ะ
ที่เราเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีรถคันใดคันหนึ่งขับไปแล้วก็คุยโทรศัพท์ไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
มีกฎหมายนี้ขึ้นมาจะได้ลดปริมาณอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ใครฝ่าฝืนโทษสูงสุด 4,000 บาทนะคุณผู้ชม ปรับจริงนะคะ <chuckles>
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอะลุ่มอล่วยและก็หาทางออกร่วมกันนะคะเพราะว่าอย่างรถยนต์เนี่ยคือไม่ได้ห้ามให้ใช้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเปิด
อืม
speakerphone ได้คุณใช้หูฟังบลูทูธได้อย่างรถจักรยานยนต์เองเราจะเห็นพี่ๆไรเดอร์
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
เดลิเวอรี่เขาใช้กันอยู่แล้ว
ถูกต้องเขาจะมีขาเอาไว้เสียบตรงหน้ารถของเขาเลยโทรศัพท์เสียบ
ใช่ค่ะ
เวลาใครส่งข้อความมาก็เห็นนะคะหรือใครโทรศัพท์มาเราเสียบ
ค่ะ กับบลูทูธได้
บลูทูธอยู่แล้วแล้วก็สามารถกดรับได้เลยง่ายๆใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพี่ๆเขาต้องดูเส้นทางในการที่จะนำส่งสินค้าแต่อย่างไรก็ตามการที่จะตั้งไว้เนี่ยจะต้องไม่บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่นะ
อืม ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มัวแต่มองโทรศัพท์ไม่เห็นเลย อันนี้ก็อันตรายไปด้วย
อันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ